10 ท่าลดแขนย้วย สลายเซลลูไลท์ ง่ายๆทุกที่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมหมอโอ๊ค Super Doctor Six Pack วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา สลายไขมันที่แขนนะครับ สร้างแขน firm ลดแขนย้วย ง่ายๆทุกที่ใน 10 นาทีนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีในวันนี้นะครับ ก็คือ 1 ขวดน้ำหรือ 2 ครับ แล้วแต่ความแข็งแรงของเพื่อนๆเลย แต่วันนี้หมอโอ๊คจะใช้ดัมเบลตั้งแต่ 5 กิโล 7 กิโล และ 10 กิโล ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆสามารถปรับตามความแข็งแรงของเราได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุยต่อมาเริ่มกันเลยนะครับ แรกคือท่า bicep curl เพื่อนๆถือดัมเบลยกขึ้นมาตรงๆ แบบนี้ ลงให้สุดขึ้นให้สุด เกร็งแขน ลงให้สุด ขึ้นให้สุด ง่ายๆเลยขึ้นมาเกร็งจินตนาการว่าเรามีเส้นอยู่ที่ข้อศอกแล้วเราหนีบข้อศอกขึ้นมาครับ เน้นเกร็ง ขึ้นเร็วได้ แต่ลงหมูอย่างใช้ลงช้าๆ ขึ้นลงให้ข้อศอกชิดลำตัวตลอด แบบนี้นะครับ พักครับพัก15 วินาทีท่าต่อไป เราจะมาซ้อม ลดไทรเซปนะครับลดหลังแขนเพื่อนๆสามารถใช้ขวดน้ำหรือดัมเบลก็ได้ ให้เพื่อนๆยกขึ้นมาอย่างนี้ ลงมาพยายามให้ศอกชิดลำตัว ลงช้าขึ้นเหยียดให้สุดเหยียดแล้วเกร็ง ลงช้า ขึ้นแล้วเหยียดให้เกร็งดูอีกด้านนะครับ ลง พยายามให้ศอกชี้ตรงชิดลำตัวขึ้น ลง ศอกชิดลำตัวชี้ขึ้นขึ้น ลง เพื่อนๆจะรู้สึกได้ว่าหลังแขนยืด อูมขึ้นไปเลย ง่ายๆชิวๆจะรู้สึกได้ว่าเกร็งส่วนหลังนะครับ อย่าลืมว่าน้ำหนักอย่าหนักจนเกินไป เพราะว่าเราเน้นการเกร็งของกล้ามเนื้อเราไม่เน้นน้ำหนักนะครับท่าต่อไปจะเป็นท่ากระชับหัวไหล่นะครับท่ากระชับหัวไหล่ หมอจะกลับมาที่ดัมเบล 7.5 เริ่มอย่างนี้ ดันขึ้นไปเลย ขึ้นไป ท่านี้เรียกว่า shoulder press ดันขึ้นมาให้สุด งอศอกเล็กน้อยลงมา ให้แขนขนานกับลำตัวเพียงพอนะครับ เกร็งอยู่ที่หัวไหล่ เริ่ม burn นะครับเริ่ม burn ชิวๆไป ลงช้าๆ บีบแรงๆขึ้นสุด แต่ไม่ต้องเหยียดแขนสุดนะครับให้งอศอกได้เล็กน้อย เริ่มตึงกันแล้วไหมครับ ไป โอ้โหใครเริ่ม burn นะครับใครเริ่ม burn ท่าต่อไปนะครับเป็นท่า tricep kickback เราจะใช้ weight ที่เบาๆ หมอจะใช้ weight เพียงแค่5กิโลนะครับ5กิโล งอตัวตีออก งอ ตีออก งอ เหยียดให้สุด ลงมาหลังแอนตรงเหยียดให้สุด หลังแอนตรง เหยียดให้สุด ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกค้างไว้1วิ โอเคถึงเวลาพัก15วินาที ท่าต่อไปครับเราจะลด ต้นแขนนะครับด้วย hammer curl hammer curl พร้อม แขนชิดลำตัวขึ้นมา1ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกท่านี้นะครับจะต่างจากท่าแรกคือ เราจะแหงนข้อมือขึ้น แบบ neutral grip นะครับเราจะไม่หงาย เราจะให้ข้อมือตรง จะใช้กล้ามเนื้อ แขนส่วนต้นหรือ forearm เยอะกว่า พักครับ ท่าต่อไป เราจะซ้อมไหล่ ลดไหล่ lateral raise นะครับ lateral raise ท่านี้ต้องใช้ เวทที่เบามากๆเลย หมอจะใช้เพียงแค่5กิโลเพื่อสาธิตนะครับ เริ่มงอแขน ยกออกมาข้างๆ เหมือนเราจะเทน้ำออก เทน้ำออก เทน้ำออก จินตนาการว่าเรายกด้วย ศอกนะครับ ใช้ศอกยกขึ้นมา ตีศอกออกมาข้างลำตัว ตีศอกมาข้างลำตัว ชิวๆครับ เบิร์นๆครับ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก โอเคครับ ท่าต่อไป เราจะบริหารไหล่ส่วนหน้า โดยท่า front raise นะครับ front raise ใช้เวทเบาๆนะครับ งอแขนเล็กน้อยยกขึ้นมาตรงๆ ใช้เวทเบาๆ งอศอกเล็กน้อยยกขึ้นมาตรงๆ ดูจากอีกมุมนึงนะครับ ไป โอ้โหเบิร์นไหลมากเลยครับ เฮ้ย ขึ้นมาแล้วค้างไว้ครึ่งถึง1 วิ ท่าต่อไป เราจะซ้อม Arnold Press Arnold Press หมอโอ๊คจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเล็กน้อยเริ่มจากอย่างนี้ เริ่มถืออย่างนี้ ดันขึ้นไปบิด เริ่มอย่างนี้ ดันขึ้นไป เปิดข้อมือออกลงมาหุบข้อมือเข้า ขึ้นไป ลง หุบข้อมือเข้า ท่านี้นะครับคิดค้นโดยคุณอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ลงบิดข้อมือเข้าหาตัว ขึ้นดันออก ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องขึ้น ลงหายใจเข้า ขึ้น เราจะกลับมาต่อกันด้วย bicep curl นะครับ bicep curl ไป หมอจะใช้น้ำหนักเท่าเดิม แต่คราวนี้เราจะ ยกขึ้นมาข้างๆตัว ให้ศอกชิดลำตัวตลอดลงไม่สุด ลงไม่สุด ขึ้นมาเกร็งบีบไบเซ็ป ให้ดูอีกมุมนึงนะครับ ขึ้นมาเกร็ง1วิ พักครับ โอเคเราเหลืออีก2ไซเคิลนะครับท่าต่อไปเราจะซ้อมไหล่ ข้างหลัง ให้เพื่อนๆเลือกน้ำหนักที่เบาที่สุดเลยเบาที่สุดนะขวดน้ำเล็กที่สุดงอตัวลง ยกขึ้น งอตัวให้หลังตรงนะครับยกขึ้น เหมือนตีออกอย่างนี้ เกร็งหน้าท้องงอตัวแต่หลังตรง ยกขึ้นออกมาเฉียงขึ้นนิดนึง อีกมุมนึงนะครับ โอเค จบลงไปแล้วนะครับ10 ท่า 10 นาทีเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆง่ายๆใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถทำได้2 ถึง 3 วัฏจักรเลยให้เพื่อนๆพัก 3 ถึง 5 นาทีระหว่างวัฏจักรแล้วอย่าลืมยืดแขนด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบสาระความรู้ออกกำลังกายฟิตหุ่นลดความอ้วนและชะลอวัยก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักแต่หากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรืออยากให้หมอออกมาสอนแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือศาสตร์ชะลอวัยก็สามารถพิมพ์ลงมาบอกหมอโอ๊คได้เลยนะครับ ผมหมอโอ๊คอยากให้เพื่อนๆคนไทยแข็งแรงไม่เป็นโรคไม่ต้องมาหาผมในโรงพยาบาลอายุยืนและมีความสุข ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ